สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเก็บตกข่าวเศรษฐกิจประจำช่วง เย็นวันที่ ยี่สิบสาม เดือนกันยายนนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาบริการห้อง Signal ทองคำสกุลเงินนักลงทุนสามารถที่จะอ่านดูรายละเอียดเบื้องต้นนะครับแล้วก็แอดไลน์ดีมาได้เลย เจ เจ Gold Signal นะ วี ที Markets ครับผมกับในส่วนของตัวโปรโมชั่นใหม่ Trading Can Be Easy นะครับใครสนใจรายละเอียดอยู่ที่หน้าเว็บไซต์แล้ว We Trade It has We Trade ครับกับโบรกเกอร์ที่ฟรี swap ทองคำและสกุลเงินนะครับ เอฟ เอ็กซ์ Pro เทรดกโปครับเทรดกับโบรกเกอร์อันดับหนึ่งของโลกได้แล้วในวันนี้ เอฟ เอ็กซ์ Pro เทรดกโป Forex for you ครับโบรกเกอร์ฝากประชาสัมพันธ์มานะครับเพียงแค่นักทุนชวนเพื่อนเข้ามาเทรดกับเราในวันนี้จะได้รับทันทีเลย ห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ เอ็กซ์ เอ็ม ครับผมเปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที สามสิบ ยู เอส ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินเช่นเดียวกันครับ สวัสดีนักลงทุนครับผมเก็บตกข่าวเศรษฐกิจกับกระผมกุเปานะครับเราพานักลงทุนครับไปดูข่าวของธนาคารกลางอังกฤษเมื่อวานนี้ก่อนนะครับทุกท่าน BoE เสียงแตกขึ้นดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในการประชุมวานนี้ ธนาคารกลางอังกฤษมีมติปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบาย ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ สู่ระดับ สองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ในการประชุมวานนี้ ซึ่งเป็นระดับสูงสุดในรอบ สิบสี่ ปี หรือว่านับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และก็เป็นการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยติดต่อกันเป็นครั้งที่ เจ็ด นับตั้งแต่เดือนธันวาคมปี หกสี่ นอกจากนี้นะครับทางด้านของธนาคารกลางเองเนี่ยก็ยังส่งสัญญาณด้วยนะครับว่าจะคุมเข้มนโยบายการเงินต่อไปเพื่อสกัดกั้นเงินเฟ้ออย่างไรก็ดีครับคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือว่า เอ็ม พี ซี มีความเห็นไม่เป็นเอกฉันท์นะครับตัวนี้คือตัวที่เป็นลบกับสกุลเงินปอนด์ในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยโดยกรรมการ ห้า รายลงมติให้ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ สาม รายลงมติให้ปรับขึ้น ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ หนึ่ง ราย ให้ขึ้นเพียงแค่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ครับก่อนหน้านี้นะครับทาง BoE ก็มีมติ แปดต่อหนึ่ง เสียงปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ สู่ระดับ หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ในการประชุมเมื่อวานนี้ที่ขออภัยครับในการประชุมเมื่อวันที่ สี่ สิงหาคมโดยเป็นการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยครั้งใหญ่ที่สุดในรอบ ยี่สิบเจ็ด ปี หรือว่านับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ท่ามกลางความกังวลเกี่ยวกับเงินเฟ้อแล้วก็เป็นการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยติดต่อกันเป็นครั้งที่ หก ครับนับตั้งแต่เดือนธันวาคมปี หกสี่ ต่อมาครับเรามาดูกันครับนักทุน ผล จากธนาคารกลางดังกล่าวก็ส่งผลทำให้ปอนด์ลดช่วงบวกเมื่อเทียบกับดอลลาร์แล้วก็อ่อนค่าเมื่อเทียบกับยูโรหลังจากที่ธนาคารกลาง มีมติไม่เป็นเอกฉันท์ทีนี้นักลงทุนก็จะถามต่อว่าและแบบนี้นี่สกุลเงินปอนด์เขาจะกลับไปเป็นหน้า buy ได้หรือเปล่าครับคุณสกุลเงินปอนด์ต้องเข้าใจก่อนครับว่าแม้ว่าจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยแต่โดยภาพรวมก็ยังคงมีข่าวความวิตกกังวลเกี่ยวกับการชะลอตัวทางเศรษฐกิจนะครับซึ่งคาดว่าในช่วงสิ้นปีนี้ สหราชอาณาจักรนั้นจะเข้าสู่ภาวะ recession หรือว่าการถดถอยทางเศรษฐกิจครับก็เลยทำให้สกุลเงินปอนด์ไม่ฟื้นสักทีแม้ว่าจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนี่คือสาเหตุหลักๆเลยสำหรับใครก็ตามที่ถามมาครับต่อมานั่งจุดครับเรามาดูข่าวของทางรัสเซียยูเครนผมอ่านข่าวนี้แล้วก็ค่อนข้างที่จะตกใจเหมือนกันนะฮะ ทำเนียบขาวชี้รัสเซียเกณฑ์ทหารครั้งใหญ่ส่งสัญญาณกำลังเข้าตาจนนายจอห์นเคอร์บี้โฆษกสภาความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐระบุว่าการที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียสั่งระดมกำลังพลจำนวน สามแสน นายเป็นสัญญาณว่ารัสเซียกำลังเผชิญกับปัญหาในการทำสงครามกับยูเครนนายเคอร์บี้ให้สัมภาษณ์ในรายการ Good Morning America ของสถานีโทรทัศน์ เอ บี ซี ว่าการประกาศระดมกำลังพลเมื่อวันพุธของประธานาธิบดีปูตินแสดงให้เห็นเลยว่ารัสเซียกำลังเผชิญกับปัญหาสงครามในยูเครนและก็ทำบางสิ่งที่น่าแปลกใจเช่นการระดมกำลังพลนายเคอร์บี้กล่าวว่าเราคาดการเรื่องนั้นเอาไว้แล้วแล้วก็กำลังพล สามแสน นายที่ระดมในครั้งนี้ก็เป็นจำนวนเกือบสองเท่าของที่ประธานาธิบดีปูตินใช้ตอนเริ่มต้นสงครามในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาโดยรัสเซียเนี่ยสูญเสียกำลังทหารไปแล้วหลายหมื่นนายทหารรัสเซียขาดกำลังใจและก็ความสามัคคีนอกจากนี้รัสเซียยังเผชิญกับปัญหาการหนีทหารอีกด้วยนายเคอร์บี้เสริมว่านี่เป็นสัญญาณชัดเจนว่าประธานาธิบดีปูตินกำลังดิ้นรนและเขารู้สึกว่ากำลังเสียเปรียบโดยเฉพาะอย่างยิ่งในภูมิภาคดอนบาสทางตะวันออกเฉียงเหนือสำนักข่าวบลูมเบิร์กรายงานว่าประธานาธิบดีปูตินยกประเด็นนิวเคลียร์ขึ้นมาข่มขู่อีกครั้งทำให้หลายฝ่ายวิตกกังวลว่ารัสเซียอาจจะใช้การทำประชามติผนวกดินแดนยูเครนเป็นข้ออ้างในการตอบโต้ยูเครนเสมือนว่าไม่ได้โจมตีดินแดนต่างชาติแต่เป็นการโจมตีดินแดนในเขตอธิปไตยของรัสเซียและยิ่งตอนนี้นะครับนักทุนครับก็มีการประท้วงกันด้วยใคร ที่มาประท้วงเนี่ยเขาจะจับไปเกณฑ์ทหารทั้งหมดแล้วถ้าเกิดว่าคุณไม่มารายงานตัวเนี่ยนะคุณติดคุกสิบปีเลยทีเดียวครับแหมฟังดูแล้วเป็นข่าวที่น่าสนใจแล้วก็อีก เอ่อเรื่องหนึ่งนักทุนจับตาดูดีนะเรื่องของการทำประชามติการรวมแคว้นในเขตทางภาคตะวันออกของยูเครนเนี่ยเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่น่าสนใจอย่างมากถ้าเกิดว่าเขาผ่านประชามติประชาชนเห็นด้วยว่าอยากจะย้ายไปเป็นฝั่งของยูอารัสเซียเนี่ยทางรัสเซียก็มีโอกาสที่จะปกป้องเขตแดนของตัวเองได้นะครับโดยอาจจะใช้อาวุธใหญ่ก็เป็นได้เช่นเดียวกันนี่คือทั้งหมดครับทุกท่านที่เราได้นำมาเล่าสู่กันฟังครับในช่วงเย็นวันนี้สวัสดีครับ